بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานของการอีหม่านอีกประการหนึ่งบทนี้มีหัวข้อว่าบาบูวูจูบิมะฮับบะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอักซารุมินัลอะฮลิวัลวะลดิวัลวาลิดิวันนาซีอัจมะอีนนะครับนั่นหมายความว่าบทนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักที่เราจำเป็นจะต้องมีให้ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งจะต้องเป็นความรักที่จะต้องมากกว่าความรักที่เราให้กับคนในครอบครัวของเรามากกว่าลูกของเราและพ่อของเราและมนุษย์ทั้งหลายผู้คนโดยทั่วไปนะครับซึ่งมีหะดีษด้วยกันหนึ่งบทนะครับจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซีอัจมะอีนท่านรอซูลได้กล่าวว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังไม่ ศรัทธาซึ่งความหมายในหะดีษบทนี้หมายความว่าอีหม่านของพวกเขาจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แปลว่าการอีหม่านของเรานั้นจะยังไม่สมบูรณ์ตราบใดที่นะครับท่านรอซูลบอกว่าฮัตตาอากูนะจนกว่าว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขา นะครับหมายความว่าท่านรอซูลจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับพวกเราเนี่ย มินวาลิดิฮีมากกว่าพ่อของเราวะวะลาดิฮีและลูกของเราและวันนาซีอัจมะอีนและก็ผู้คนทั้งหลายผู้คนโดยทั่วไป ฉะนั้นการที่เราทุกคนนั้นจะต้องรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะต้องเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่มาพร้อมกับการให้ความยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการให้เกียรตินะครับต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นนบีให้ได้รับความดีงามที่มีความประเสริฐอันมากมายนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นั่นก็คือประการแรกเลยนั่นก็คือ ความรักที่เราทุกคนจะต้องมีให้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือพื้นฐานของการอีหม่านพี่น้อง คือรากฐานของการอีหม่านและเมื่อเรารักท่านรอซูลแล้วนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ความรักที่เรามีต่อท่านรอซูลนั้นนำหน้าเหนือสิ่งอื่นด้วยหมายความว่าเราจะต้องรักรอซูลมากกว่าตัวของเรามากกว่าลูกของเรามากกว่าญาติพี่น้องของเรามากกว่าทรัพย์สมบัติของเรามากกว่าทุกๆสิ่งที่มนุษย์เขาหลงไหลเขารักกันด้วยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยซอฮาบะห์ผู้ที่ท่านรอซูลเคย แจ้งข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์ซอฮาบะห์ผู้ที่ท่านรอซูลเคยแจ้งข่าวดีว่าเขาจะมีคฤหาสน์หลังใหญ่สีขาวบนสวรรค์ ซอฮาบะห์ที่ท่านรอซูลเคยแจ้งข่าวดีว่าเขาจะตายในสภาพที่เป็นชะฮีดเนี่ยได้รับชะฮีดเนี่ยนะครับแล้วซอฮาบะห์คนนี้แหละเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครั้งหนึ่งบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อันตะอะฮับบุอิลัยยะมินกุลลิชัยอินอิลลามินนัฟซีท่านรอซูลครับท่านรอซูลเนี่ยเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันเนี่ยคือฉันรักท่านรอซูลมากกว่าทุกสิ่งเลย นะครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเหนืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแต่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหนือที่สุดใช่ไหมครับในระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ยรักท่านรอซูลที่สุดใช่ไหมครับแต่ท่านอุมัรบอกว่าอิลลามินนัฟซีฉันรักท่านรอซูลมากที่สุดนอกเสียจากว่าฉันรักตัวของฉันมากกว่าท่านรอซูลใช่ไหมครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอได้ยินเช่นนั้นพูดอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าลายาอุมัรฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยกะมินนัฟซิกอุมัรเอ้ยยังไม่ใช่แบบนี้จนกว่าว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเจ้ามากกว่าตัวของเจ้า พี่น้องรู้ไหมพอท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ยินคำพูดเช่นนั้นจากท่านรอซูลท่านอุมัรตอบอะไรพี่น้องท่านอุมัรบอกวัลลอฮิอันตัลอานอะฮับบุอิลัยยะมินนัฟซีนะครับท่านรอซูลฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าตอนนี้ฉันเนี่ยรักท่านรอซูลมากกว่ารักตัวของฉันเสียอีกท่านรอซูลพอได้ยินเช่นนั้นจากท่านอุมัรท่านรอซูลจึงบอกว่าอัลอานยาอุมัรอุมัรเอ้ยนี่แหละคืออะไรนี่แหละคืออีหม่านที่สมบูรณ์ฉะนั้นอีหม่านของเราจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ขึ้นอยู่กับความรักที่เรามีให้ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่สองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายพอเราทุกคนบอกว่าเรารักท่านรอซูลแล้วเนี่ยความรักที่มีให้ต่อท่านรอซูลมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ลมปากที่เราพูดออกมาแต่ความรักที่แท้จริงนั้นมันจะต้องมีสัญลักษณ์มีเครื่องหมายที่บ่งบอกให้รู้ว่าการที่เราบอกว่าเรารักท่านรอซูลเนี่ยอะไรคือเครื่องหมายที่ยืนยันและบอกให้เรารู้ว่าเรารักท่านรอซูลจริงๆคืออะไรพี่น้อง ก็คือการปฏิบัติตามใช่ไหมและการปฏิบัติตามนี่แหละคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้รู้ว่าเรารักท่านรอซูลจริงๆอัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานว่ายังไงพี่น้องอัลลอฮฺบอกกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีหากว่าเรารักอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์สั่งว่าอะไรพี่น้องให้เราปฏิบัติตามท่านรอซูลพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉันใช่ไหมครับยุฮบิบกุมุลลอฮ์เพียงแค่ปฏิบัติตามรอซูลนั่นน่ะอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักพวกเจ้ายุฮบิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมและอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะอภัยในความผิดให้แก่พวกเจ้าวัลลอฮุกอฟูรุนรอฮีมเพราะพระองค์คือผู้ทรงเมตตาพระองค์คือผู้ทรงอภัยและพระองค์คือผู้ทรงเมตตาฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกให้รู้ว่าเรานั้นรักรอซูลจริงๆคือการปฏิบัติตามมันจะเข้ามาสู่ ในเรื่องนี้ พอที่เรารักท่านรอซูลแล้วเราปฏิบัติตามดูตอนไหนพี่น้องดูตอนที่เวลาที่เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยความสิ่งที่เรารักเนี่ยกับบทบัญญัติเนี่ยมันมาเคียงคู่กันแปลว่า เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งเราจะดูว่าเราเนี่ยรักตัวของเราหรือรักสิ่งนี้มากกว่าหรือรักบทบัญญัติมากกว่าถ้าหากว่าเรารักสิ่งที่เราอยากจะได้ในดุนยาเนี่ยเราเอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยทำสิ่งนี้เนี่ยเพราะเรารักเนี่ยเราชอบเนี่ยแล้วเราทิ้งแบบอย่างท่านรอซูลเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามเนี่ยแปลว่าเรารักท่านรอซูลไหมไม่ใช่เพราะเรารักตัวเราเรารักดุนยาแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นมาสองสิ่งมาอยู่ข้างกันมันขัดกันเราเอาอันไหนพี่น้องแต่ถ้าหากว่าเราเลือกแบบอย่างท่านรอซูลปฏิบัติตามท่านรอซูลต่อให้ผู้คนเขาจะกล่าวหาผู้คนเขาจะติฉินนินทานะครับแต่เรายึดมั่นและปฏิบัติตามแบบอย่างที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับนั่นแปลว่าเรารักท่านรอซูลมากกว่าตัวของเรามากกว่าสิ่งอื่นๆนะครับฉะนั้นเราดูกันตอนนี้พี่น้อง ประการที่3เมื่อเรารักท่านรอซูลแล้วเมื่อเราปฏิบัติตามท่านรอซูลแล้วสิ่งนี้เนี่ยแหละคือ เงื่อนไขที่สำคัญที่จะทำให้การงานของเราถูกตอบรับเราเรียนรู้กันเป็นประจำว่าเงื่อนไขที่จะทำให้การงานที่เราปฏิบัตินั้นได้รับการตอบรับมีกี่อย่างพี่น้องมีสองอย่างใช่ไหมหนึ่งอันอิคลาสคือความบริสุทธิ์ใจที่มีให้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานนั้นๆสองอัลมุตาบะอะห์แปลว่าจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลในการปฏิบัตินั้นๆหากว่าท่านรอซูลสั่งใช้ให้ทำหากว่าท่านรอซูลทำให้เป็นแบบอย่างหากว่าท่านรอซูล ได้ยอมรับการกระทำในเรื่องนั้นๆเราก็ปฏิบัติตามนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านรอซูลห้ามท่านรอซูลไม่ได้ปฏิบัติท่านรอซูลไม่ได้กระทำเราก็จะต้องออกห่างและจะต้องระวังในเรื่องดังกล่าวนะครับและประการสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันที่บ่งบอกให้รู้ถึงความรักของเราที่มีต่อท่านรอซูลนั่นก็คือการปกป้องซุนนะห์หรือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับปกป้องด้วยกับการเรียนรู้ซุนนะห์ที่ถูกต้องปกป้องโดยกับการปฏิบัติซุนนะห์ที่ถูกต้องปกป้องโดยกับการอธิบายและสอนแบบอย่างหรือแนวทางหรือทางนำที่ถูกต้องและประการสุดท้ายนั่นก็คือเมื่อเราเห็นสิ่งที่ผิดเราจะต้องเตือนเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราจะต้องบอกกล่าวเมื่อคนบอกว่าแบบนี้คือแบบอย่างของท่านรอซูลท่านรอซูลทำแบบนี้แบบเดียวแบบอื่นไม่ใช่เป็นบิดอะห์ทั้งหมดหากว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นตามที่เขาได้กล่าวไว้เราจะต้องปกป้องเราจะต้องแก้ต่างเราจะต้องรักษานะครับ ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการอธิบายและการแก้ต่างนะครับและการปกป้องนี่แหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ยืนยันถึงความรักที่แท้จริงที่เรามีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นสอนในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ทำในสิ่งที่เป็นซุนนะห์แล้วก็ปกป้องในสิ่งที่มันค้านกับซุนนะห์หรือสิ่งที่คนเขากล่าวอ้างว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ซุนนะห์แต่สิ่งนั้นจริงๆแล้วคือซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุนนะห์ ไม่ได้อยู่ที่ปากของมนุษย์แต่ซุนนะห์อยู่ที่หลักฐานและการปฏิบัติและการกระทำและคำสั่งและการยอมรับที่ถูกต้องที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นนะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นคนหนึ่งที่มีความรักที่แท้จริงต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พวกเราเป็นคนที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและปกป้องท่านรอซูลเกียรติของท่านรอซูลแบบอย่างและการปฏิบัติและการงานที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทิ้งเอาไว้ให้เป็นแบบอย่างที่เราควรจะต้องรักษาและจะต้องปฏิบัติศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม